ดวงดาวเดินเปลี่ยน ชีวิตไม่เที่ยงแท้สรรพสิ่งผันแปร ความตายเรื่องจริง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านครับ มาดูจากดาวเจ้าเรือนของตัวเราเองก่อนเนอะก็คือทางด้านของดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้นะครับค่อนข้างที่จะได้กำลังอ่อนหน่อยนะก็คือได้ตำแหน่งเป็นนิจนะฮะในเรือนของภพสหัชชะของเรือนชะตา ก็เรียกได้ว่าตำแหน่งแบบเนี้ยนะมันเป็นตำแหน่งดาวที่กำลังน้อยก็จริง แต่มันไม่ได้ไปเป็นตำแหน่งดาวที่มันเป็นดาวเสียนะ เลยเตือนเอาไว้เฉยๆว่า เป็นช่วงจังหวะนะครับ แบบของการพบปะสังสรรค์เพื่อน พบปะสังสรรค์ญาติพี่น้องนะฮะ เช่นว่าเราจัดงานที่บ้านนะจัดเลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้ยนะเชิญเพื่อนเชิญญาติเชิญคนสนิทต่างๆมาที่บ้านนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ตัวเรานั้นนะมันมีอาทิตย์ร่วมพุธอาทิตย์ร่วมศุกร์ใช่ไหมมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะมันก็จะเหนื่อยหน่อยที่จะต้องคอยต้อนรับคนนู้นคนนี้เขานะฮะ พอมันเหนื่อยหน่อยแล้วเป็นยังไงล่ะก็จะต้องนะฮะเดี๋ยวดาวอาทิตย์มันก็ย้ายใช่ไหมประมาณกลางๆเดือนย้ายไปร่วมกับดาวพระอังคารนะพอมันเหนื่อยแล้วสุขภาพมันเสื่อมถอยแล้วนะฮะ มันก็ถึงเวลาพักนะเพราะถ้าไม่พักเนี่ยนะมันก็จะไปเข้าร่วมกับดาวอังคารใช่ไหมมันก็จะป่วยได้นะฮะเรียกได้ว่าบางทีถ้าเป็นผู้สูงอายุนะ ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบบหกล้มในห้องน้ำลื่นในห้องน้ำนะเพราะนั้นใครที่เป็นลูกหลานชาวลัคนาราศีสิงห์รวมถึงตัวราศีสิงห์เองนะ เดือนพฤศจิกายน ก็ต้องแบบคอยขัดห้องน้ำให้แม่หน่อยให้พ่อหน่อยนะ เวลาผู้สูงอายุเขามาแบบนี้นะจะได้แบบไม่เกิดการลื่นล้มนะฮะในห้องน้ำนะพฤศจิกาธันวาเลยนะเผื่อบางทีไม่มีเวลาทำคลิปนะพฤศจิกาธันวาเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านนะฮะรวมถึงว่าเวลา ขับรถนะฮะขับรถนะแต่ถ้าเป็นเรื่องดีเนี่ยนะ การที่มันออกมาแนวเรื่องรถเนี่ยนะเช่นรถเก่าเอาไปซ่อมนะ เอาไปซ่อมแล้วมันก็กลับมาใช้งานได้ใหม่นะฮะ รถที่มันมีอยู่ที่บ้านเนี่ยบางที โดนมีใบเคลมประกันตั้งนานแล้วไม่ได้เอาไปสักทีนะก็ถึงเวลาแบบเอาไปเคลมประกันนะฮะเอาเข้าอู่อะไรประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีได้นะฮะแต่ก็ต้องเตือนอยู่ดีแหละในเรื่องของ อุบัติเหตุระมัดระวังหน่อยนะฮะเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับภายในบ้านอย่างเงี้ยนะให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ดาวพระอาทิตย์ของเราเป็นดาวธาตุไฟไงมันไปอยู่กับน้ำหมดเลยอะนะฮะเช่นว่าตอนที่อาทิตย์มาเป็นนิดเนี่ยนะในเดือนชะตาพิจิก ใน เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะไปร่วมกับดาวพุธใช่ไหมไปร่วมกับดาวศุกร์นะไปอยู่ร่วมกับดาวน้ำหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาระวังในเรื่องของอาหารการกินนะอาหารเป็นพิษนะอะไรที่เก็บเก่าค้างนานก็ แช่ไว้นานๆนะก็ทิ้งไปเถอะนะไม่ต้องเก็บเอาไว้นานนะอย่างแม่ผมเนี่ยนะเก็บนานตลอดนะ เราก็ต้องคอยเอาไปทิ้งให้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเตือนเอาไว้ด้วยในเรื่องของสิ่งเหล่านี้รวมถึงว่าเวลาเดินทางเนี่ยนะบางทีไป ทำงานไปพบลูกค้านะอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดในเรื่องของความเจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นั่นเองทีนี้เนี่ยนะครับงานเนี่ย ถึงแม้ว่าดาวเรามันจะตำแหน่ง อ่อนๆใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องของหน้าที่การงานมันแบบตรงกันข้ามอ่ะนะฮะยิ่งโดยเฉพาะกลุ่มคนที่แบบต้องไปจัดงานนอกสถานที่นะสุขภาพเราเสื่อมโทรมแต่เราก็ต้องไปจัดงานแล้วได้งานดีด้วยนะฮะลูกค้าต้อนรับไปจัดงานอีเวนต์ผลงานออกมาดีนะมีคนชื่นชมบอกกันปากต่อปากเดี๋ยวมาจัดใหม่นะโต๊ะจีนเจ้านี้ไปจัดต่อนะ เขาก็บอกเราแบบนี้นะถือว่าสิ่งอันนี้ก็คือได้รับเรื่องดีๆจากการแบบ จัดงานใช่ไหมไปเข้าสังคมไปหาเพื่อน เพื่อนก็แนะนำมาว่า ไปทำงานตรงนั้นสิไปจับงานตรงนี้สินะเพราะฉะนั้นการงานมันอยู่ที่ ปากต่อปากเดือนนี้นะใครที่ทำงานในลักษณะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับในทุกรูปแบบนะ เดือนนี้บางทีนะไปเจอมิตรเจอเพื่อนพา สังสรรค์กับเพื่อนเชิญเพื่อนมาที่บ้านนะ บอกว่าเราทำอะไรออกไปนะครับเขาก็จะบอกกันปากต่อปากก็ช่วยๆกันนะเพื่อนๆก็ช่วยๆกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีการทำงานนะครับก็เรียกได้ว่าแต่ละแผนกเนี่ยนะ สมมติเราทำงานอยู่แผนกหนึ่งแผนกที่ต้องทำงานคู่กับเรานะก็ร่วมมือกันดีเหลือเกินนะเดือนนี้นะแถมยังส่งงานเอามาให้เราทำนะเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกนะเหนื่อยเพิ่มเหนื่อยเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นการเรื่องดีใช่ไหมที่ได้งานมานะแต่เรื่องของความเหนื่อยอ่ะมันก็ต้องยอมนิดหนึ่งเพราะว่าดาวมันเหนื่อยนะแล้วก็ดาวมันอ่อนกำลังนะดังนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าดาวมันเป็นแบบนี้มันก็เป็นช่วงจังหวะแบบดูแลตัวเองพักผ่อนเยอะๆนะซื้อยาบำรุงมาดูแลร่างกายนะมันก็จะเป็นการแก้ไขนะอะไรต่างๆที่มันเข้ามาได้นั่นเองนะครับ ตัวของราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ดาวทางด้านของดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูก็โคจรมาเล็งลัคนาเรือนชะตา ดาวคู่เนี้ยมันก็ต้องให้โทษบ้างนะฮะแล้วก็ให้เรื่องดีๆตามมานะฮะเพราะเนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์มีในเรื่องของความโชคดีโชคลาภต่างๆเข้ามาด้วยนะแต่มันต้องเหนื่อยก่อนแต่มันต้องทำก่อนนะฮะจึงเป็นเดือนที่ เหมือนแบบว่า นะปฏิบัติธรรมก็ได้นะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะฮะนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้นะฮะ แล้วมันจะเกิดความโชคดีนะฮะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของตัวสิงห์นะแถมว่าช่วงจังหวะนั่งสมาธิเนี่ยนะมันก็เหมือนเป็นช่วงจังหวะแบบได้นั่งพักผ่อนนะได้นั่งพักผ่อนเหมือนนั่งหลับอย่างนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสิงห์เองก็จะได้มีสุขภาพที่มันดีขึ้นแข็งแรงขึ้นจากงานที่มันยังถาโถมเข้ามานะจากงานที่มันยังคงมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะฮะทีนี้เนี่ยนะ งานมันมาแบบเนี้ยนะครับเราก็ต้องแบบ งานเข้ามาแล้วก็ทำเลยแก้เลยนะจัดการให้มันเสร็จเลยไม่งั้นมันจะมากองอยู่ตรงหน้านะเยอะมากนะเยอะมาก เดี๋ยวมันจะทำไม่ไหวทำไม่ทันนะฮะ ราศีสิงห์จึงเป็นเดือนของงานเยอะงานหนักสุขภาพเสื่อมโทรมนะมิตรดีเพื่อนดีคนรอบตัวดีนะหลายอย่างมันก็จะปรับตัวไปในทางที่มันดีๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับชาวสิงห์นะถือว่าเป็นเรื่องดีไป เงินเงินทองทองเนี่ยนะมันก็มีรายจ่ายแหละนะฮะเช่นสมมุติไปเจอเพื่อนใช่ไหมเวลาเข้าสังคมอ่ะนะ ไปนั่งร้านนั้นร้านนี้มีรายจ่ายแล้วนะรายจ่ายจากการเดินทางมีรายจ่ายแล้ว เพื่อนมาบ้านมิตรมาบ้านญาติมาบ้าน มีรายจ่ายแล้วใช่ไหมมันก็จะมีรายจ่ายในส่วนนี้ออกไปหน่อยนะแต่ก็มันก็จะมีเรื่องดีๆอื่นๆนั่นแหละนะครับที่ จะทยอยตามกลับมาพอเจอเพื่อนได้งานนะเจอเพื่อนมีการแนะนำช่องทางมีไอเดียต่างๆนะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี พอมาดูนะครับในเรื่องของความรักนะฮะคนโสดเนี่ยนะสมมุติเราโสดอยู่นะเราอกหักอยู่เพื่อนไม่รู้พอเพื่อนรู้ปุ๊บเดี๋ยวเป็นแม่สื่อนะครับ แนะนำคนนั้นคนนี้นะครับมาให้ได้รู้จักมาให้ได้คบมาให้ได้รักกันนะเห็นไหมการเข้าสังคมมันก็ดีแบบนี้นั่นเองนะครับดาวเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยนะฮะเป็นตัวแทนนะอยู่ในเรือนของภพปัตตนิของเรือนชะตาลัคนาราศีสิงห์นะกลับมาในลักษณะแบบนี้นะก็เรียกได้ว่าเหมือนแบบ เลิกเก่าอ่ะ เลิกถ้าไม่มีปัญหากันอยู่นะเลิกเก่าเริ่มใหม่เนี่ยเลิกกับเก่าเริ่มกับใหม่นะมันก็จะมีแบบนี้เข้ามาด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครแบบ อมทุกข์อยู่นะครับก็ ต้องรีบกลับมาพัฒนาตัวเองอ่ะทำตัวเองให้มันแบบโอเคหน่อยเพราะอาทิตย์มันเป็นนิดนี่นะตัวเองมันก็แบบ ไม่ไหวแล้วนะหาที่พึ่งลองรอสมมติอกหักอ่ะนะลองรอหาเพื่อนหาที่พึ่งอ่ะเดี๋ยวเพื่อนก็ช่วยนะฮะเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะแบบทำตัวเองให้ดูดีด้วยนะคนอื่นจะได้นะเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาเข้ามาไม่มีเหตุเกิดย่อมไม่มีผลตามขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อวยพรให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2568 ครับ